ดินตะกอนจากโรงงานผลิตน้ำประปาที่นักวิจัยของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค เขาค้นคว้าและพัฒนาจนได้เม็ดมวลเบาสังเคราะห์ขึ้นมาใช้ผสมคอนกรีตทดแทนมวลรวมจากธรรมชาตินะครับ อย่างพวกหินบดหรือกรวดเหล่านี้ได้สำเร็จแล้วล่ะครับ แถมวัสดุที่ใช้เนี่ยยังมีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญใครจะเชื่อว่าดินตะกอนเหลือทิ้งพวกนี้จะเพิ่มค่าให้กับเราได้
เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เราจะเป็นทราบกันดีว่าธุรกิจอุตสาหกรรมก่อสร้าง มีมูลค่าการลงทุนมากกว่าหลายแสนล้านบาททำให้มีผู้ประกอบการสนใจในการที่จะหานวัตกรรมของวัสดุใหม่ๆ เข้ามาสนองความต้องการต่อตลาด ในเรื่องของวัสดุมวลเบาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความต้องการในปัจจุบัน แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของความแข็งแรง หรือแม้กระทั่งเราหาวัสดุที่มีความแข็งแรง แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของมีน้ำหนักสูง ดังนั้นเราจึงพัฒนาเม็ดมวลเบาสังเคราะห์ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงความแข็งแรงเทียบเท่ากับงานคอนกรีตโดยทั่วไป
เม็ดมวลเบาสังเคราะห์ใช้ผสมคอนกรีตที่เห็นอยู่นี้นะครับ นักวิจัยใช้ดินตะกอนจากการผลิตน้ำประปาเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งดินตะกอนชนิดนี้มีสารอนินทรีย์ปนอยู่มาก จากนั้นก็นำมาผสมกับวัตถุดิบอื่นๆ และน้ำในปริมาณและสัดส่วนที่กำหนด ก่อนนำเข้าเครื่องอัดรีดให้ได้ขนาดตามต้องการนะครับ แล้วก็นำไปเผาด้วยความร้อนที่อุณหภูมิ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ก็จะทำให้ได้วัสดุที่แข็งแรง มีคุณภาพตามมาตรฐานงานก่อสร้างเลยล่ะครับแถมยังมีน้ำหนักเบากว่าหินบดทั่วไปอีกซะด้วย